โอ้ อยู่ป่าอยู่ดอนนี่ก็ฮอดเนาะ
ฮอด
แบบคนฮู้จักบ่
โดย คนฮู้จักกัน
โอ้ บัตรเชิญ
โดย
โอ้
บุญอันนั้นเพิ่นหั่น
อันนี้มันหมายบวกนี่แบบคริสต์มาสบ่นี่ แบบศาสนาแบบคริสต์
แม่น แม่น
แม่นเนาะ
ศาสนาคริสต์เพิ่น
อีก อ๋อ แบบอยู่ไส อยู่สวรรค์เฮานี่บ่
อยู่ในสวรรค์ อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองเลย
ก็นี่เด้เจ้าของดิน
โอ้ เจ้าของดินเพิ่นนี่บ่โอ้
โดย
คันสิก้าวไปทางหน้า บ่ถอยหลังให้คนซา ตายขอให้ตายดาบหน้า สวรรค์พุ้นบ่อนสบาย พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญเผยก็ลงมาหาแม่ตู้พันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็มานำกันกับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ พอดีว่ามาระหว่างทางก็เพื่อจะได้ลงมาก็พ้อด่านแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อด่านตำรวจพี่น้องเอ้ย ก็เลยค่ำแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามาแต่หาทางน้องด้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พากันลงมาหาทางแม่ตู้พัน พอแนมไปเห็นแล้วนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนแม่ตู้พันเพิ่นนี่ ป๊าดเด้ ไวเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ เกือบสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือแต่ถ้ามุงบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เอาจั่งใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือสิฮ้อนๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิบ่หนาว บ่มีลมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่าวบุญเผยก็มานำกันกับบ่าวแสนก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปซะพี่น้องเอ้ย ป๊าด โอ้ พี่น้องเอ้ย ป๊าด ย้อนแสงกันทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่ำแล้ว อ๋อ ถือว่าไวเด้อเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนี่ก็ถือว่าใส่ข้าวใส่หยัง แต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังใส่ข้าวบ่คือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นน่าสิแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่เอาสังกะสีใส่บัดนี้เนาะ ทางแม่ตู้เพิ่นยังคุยเวียกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย เฮือนแม่ตู้เพิ่นงามอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นโมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย งามหลายพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ป๊าด ไม้ตอกเพิ่น ป๊าด พี่น้องเอ้ยเนาะ คักๆๆ มาวันนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย แล้วแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ขาวเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เด้อ ถือว่าไวเนาะ ช่างนี่เนาะ เอานี่แล้ว สบายดีเด้อเนาะ
โดย โดย สบายดี
โอ้ ใส่ขาวเลยพี่น้องเลยเนาะ มามื้ออื่นนี่ยันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
ปานนั้นดอก
<laughs>
เติมมือยอด เติมพลังดู
เออ <laughs> ต้องเติมพลังก่อนเนาะ
ไปคนละทางบ่ ทางละรถนี่บ่ ไม้ตัวน้อยตัวใหญ่รุดกันเนี่ย เกี่ยวเอาแหละ สมมุติเกี่ยวก็เกี่ยว เกี่ยวเบิ่งนี่มันมาเบิ่ง ข้อยสิเกี่ยวให้เบิ่ง
โอ้ พี่น้องเนาะ
98 เซน แล้วก็ 98 ไม้มันบ่ทันเต็ม 8 เด้ตัวนั้น
ถือว่าไวอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อ ปลูกไม้เพิ่น ใส่ข้าวพี่น้องเนาะ ข้าว โอ้ แต่ตอนนั้นทำได้แบบนี้เนาะ สองห้องเนาะพี่น้องเนาะ โมเดิร์น โมเดิร์นสองห้อง ຄັກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວມື້ອື່ນນີ້ຄືຊິຖ້າແຕ່ມຸງແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າບໍ່ແດດປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກໍມານັ່ງຢູ່ກອງດິນຊາຍ ມັນຍັງແມ່ຕູ້ມາຫຼິ້ນດິນຊາຍບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ໂອ້ຍ ມານັ່ງເບິ່ງຊ່າງເພິ່ນຍາ.
ມານັ່ງເບິ່ງຊ່າງບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ມື້ວານນີ້ຫາກະເຫັນອັນນ່າ ເພິ່ນຂຶ້ນໃສ່ອີຫຍັງ ໃສ່ຄືເນາະ.
ໂດຍ.
ມາມື້ນີ້ເພິ່ນຂຶ້ນອັນນ່າ ໃສ່ຂ້າວ ໃສ່ຂີ້ຫຍວກຂີ້ຍົວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແລ້ວ.
ມື້ນີ້ນັ້ນວ່າເພິ່ນໃສ່ຂ້າວນີ້ ມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນໜ້າຊິແລ້ວເບິດ ແລ້ວກໍ
ແລ້ວເບິດ.
ມື້ຮືນີ້ໜ້າຊິ ຖ້າມີກຳລັງສີກໍມາມຸງໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຄັກໆໆ ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນໄດ້ເຮືອນໄວໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ມາຢູ່ມາຊົນມານອນໄວໆ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງແມ່ຕູ້ມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ບໍ່ ແຕ່ວ່າຜູ້ຂ້າເອງຫັ້ນມັກກິນຕຳແຈ່ວບັກເຜັດ.
ມັກກິນຕຳແຈ່ວບັກເຜັດ.
ໂດຍ ຕຳແຈ່ວບັກເຜັດ.
ໂອ້ ມາຍາມໃດນີ້ຖືວ່າຕຳແຈ່ວບັກເຜັດ. ໂດຍ ເທື່ອກັບປາແດກພຸ້ນນະເນາະ.
ໂດຍ ຊ່າງກໍຕຳບັກຫຸ່ງໃຫ້ເພິ່ນກັບຂົ້ວໄຂ່ໃຫ້ສອງໜ່ວຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ຄັນເຮົາມີເຮົາກໍສູ່ເພິ່ນ ເຮົາບໍ່ມີເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ສູ່.
ໂອ້ ເທື່ອເພິ່ນຊ່າງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິ
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ນັ້ນເນາະ ເພິ່ນກໍ ເທື່ອເພິ່ນກໍ ເພິ່ນຫໍ່ເຂົ້າມາຕ່າງຫາກເພິ່ນກໍມີ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍຖືມາແຕ່ບ້ານແຕ່ເຮືອນເພິ່ນ ຫາກແຕ່ວ່າເຮົາກໍ ໂດຍ ຄັນເຮົາມີເຮົາກໍເພີ່ມໃຫ້ເພິ່ນ ຂອງກິນຂອງຢາກ ຄັນເຮົາບໍ່ມີແລ້ວກໍຂໍເພິ່ນວ່າເຮົາບໍ່ມີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ຄືມື້ນີ້ກໍບໍ່ຢາກມີແລ້ວ.
ບໍ່ແລ້ວກໍຈັກຊິໄປຫາຫຍັງເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ຈັກ ບໍ່ຈັກຊິໄປຫາ ມັນຍາມນີ້ມັນຍາມແລ້ງ
ຍາມແລ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິຊື້ກໍ
ນອກຈາກເຮົາຊິມີເງິນລົງໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ກິນ.
ໂອ້.
ຄັນຖືວ່າເຮົາບໍ່ມີແລ້ວກໍຖືວ່າເຮົາກໍບໍ່ມີອັນກິນ ກໍ
ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ນີ້ຊ່າງເພິ່ນມາສາມຄົນເນາະ.
ໂດຍ ກໍພໍໄດ້ກິນແຕ່ໜໍ່ໄມ້ຖົງຫັ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ກໍຕົ້ມໄວ້ເດ້ວ່າຊິແກງແລງ. ສູ່ລູກສູ່ຫຼານ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໄດ້ຫຍັງໃສ່ຖົງເສື້ອເຈົ້ານະ?
ໂອ້ຍ ອັນໃບອັນນັ້ນ
ຄືເປັນຊອງເປັນແຊງ
ໃບຂ່າວບຸນເພິ່ນ.
ໂອ້ ໃບຂ່າວບຸນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຢູ່ປ່າຢູ່ດອນນີ້ກໍຮອດເນາະ.
ຮອດ
ແບບຄົນຮູ້ຈັກບໍ່?
ໂດຍ ຄົນຮູ້ຈັກກັນ.
ໂອ້ ບັດເຊີນ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ບຸນອັນນັ້ນເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ອັນນີ້ມັນໝາຍບວກນີ້ແບບຄຣິສມາດບໍ່ນີ້ ແບບສາສະໜາແບບຄຣິສ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ແມ່ນເນາະ.
ສາສະໜາຄຣິສເພິ່ນ.
ອໍ ແບບຢູ່ໃສ ຢູ່ສະຫວັນເຮົານີ້ບໍ່?
ຢູ່ໃນສະຫວັນ ຢູ່ໃນເມືອງ.
ຢູ່ໃນເມືອງເລີຍ.
ກໍນີ້ເດ້ ເຈົ້າຂອງດິນ.
ໂອ້ ເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ເຈົ້າຂອງດິນ
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ວ່າແນວນັ້ນແນວນີ້ນະ ເພິ່ນກໍຍ້າຍໃຫ້ເບິດຜູ້ຄົນ. ແຕ່ວ່າເຂົ້າຮີດເຂົ້າຄອງ ຖືຊິຖືຄຸນອີສັງກະເພິ່ນກະໃຫ້ບັດ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້
ຄັນໃຜມີນ້ຳໃຈກໍໄປ ໃຜ ບໍ່ມີແລ້ວກໍບໍ່ວ່າ.
ໄປເນາະ ຖ້າຜູ້ຍາກກໍຝາກຊອງໄປ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຍາກກໍໄປເອງ ຮ່ວມງານ.
ຄັນວ່າມັນຍາກກໍຢາກຍາກແດ່ແຫຼະ ລົດລາງຄ້າງຫ້ຽນກໍບໍ່ມີ ຂອງລົດຄັນດຽວ ໂດຍ ພຸ້ນນະ ໄປຫາກິນດາ.
นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็สิมาอัปเดตเฮือนของแม่ตู้พันเพิ่น
โดย
แต่ละมื้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาค่ำแน่แม่ตู้เอ้ย
โดย
ไปหลายทางเนาะ
แม่น บ่ได้ติ
ก็มาทุกมื้อพี่น้องเอ้ย ปัญหาแต่ว่าสิมาเช้าหรือมาตอนค่ำเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮือนแม่ตู้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างพี่น้องเอ้ย
สาธุบุญคุณพี่น้อง อีพ่ออีแม่
คักแหละ มาบ่าวแสงกี้จนบ่เชื่อแล้วว่าช่างบ่ได้มามื้อนี้ว่ะ บ่ได้ยินเสียงตอกปกๆแป๊กๆแม่ตู้เอ้ย
เทื่อเพิ่นก็เงียบ
<laughs> บัดมาเบิ่งบัดว่าเธอจนสิแล้วแหละ
โดย
ถือว่าไวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไวอยู่เพิ่นเฮ็ด
ไวๆๆ คักๆ ไม้นี่เพิ่นใส่ขาวต่อเนาะ ถือว่าพออยู่บ่ไม้เพิ่นนี่เนาะ น่าสิพออยู่
พอ ข้อยย่านเหลืออีก
น่าสิพออยู่พี่น้อง เอาดินหมู่นี้มาใช้สายตู้นี่ เพิ่นมาอีกบ่
ดินตักออกแต่ในหม่องเทิงหั่นเด้ บ่อนเอาเข้าห้องหั่นเด้
มันเป็นจั่งใด
เอามันเหลือ มันพูนโพด
มันหลายโพดบ่
โดย
โอ้
หาก็มาน้ำเทื่อเดียว
เลยตักออกบัดนี้ ย่านว่ามัน
โดย
นั่น
คันว่ามันดมลงอีสังแล้ว เฮา
ต้องตักให้ใหม่
ตักคืนอีกโดย
โอ้
เพราะว่าช่าง โดย เพิ่นก็ยังคาอยู่ทางเทิงพุ้น แล้วบ่ทันมาซี้นะ
โดย โดย คือมือดำมือแด่แท้ตู้บ่ ไปเฮ็ดถ่านบ่
อัน โดย โจมไม้ ย่าง
โจมไม้ ย่างติ้วบ่
โดย ย่างไม้ติ้ว
โอ้ เฮ็ดถ่านลงเตาเดี๋ยวนี้น่ะ
ไส
ยังเอาถ่านลงเตาอยู่
โดย ยังเอาฟืนลงอยู่
เอาฟืนลงอยู่
โดย ยังบ่ทันแล้ว
อ๋อ บ่ได้อยู่
บ่แล้ว คันมันอยู่แล้วก็บ่ได้กิน ย่าเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด
พี่น้องเอ้ยเนาะ เฒ่าจังนี้แล้วก็กายมากินนี่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นแบกไม้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดแล้วย่าเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เฮ็ดแนวใด
เห็นเพิ่นขมุกขมูลอยู่ทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แบกฟืนแบกหยังลงเตา
โดย
เฮียนฟืน
โดย
ยังทันแล้วบ่
ยังบ่ทันแล้ว
ยังทันแล้วอยู่
ยัง
อ๋อ
คันแล้วก็เป็นมื้ออื่นเช้า แล้วก็ตัดปูนมาถมบัดนี้
ตัดปูนมาถม
โดย
ไม้นี่คือไผไปตัดให้ คือว่า
พ่อเพิ่นในเฮือนนั่นแหละ ไปตัด พ่อเฒ่าหั่นแหละ ไป
ตัดมาไว้
โดย
แม่ตู้เพิ่นเอาลงบาด
แล่นไปหากินแน่ แล้วก็แล่นไปตัดไม้มาให้แน่
โอ้
มื้อนี้ก็ไปเสียหญ้าแล้วมื้อนี้
อ๋อ มื้อนี้ไปเสียหญ้าแล้ว
โดย เขาจ้างเสียหญ้า
พอมาเห็นทางแม่ตู้เพิ่นเอาฟืนลงเตาพี่น้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ช่วยกันนะ ย่า คันบ่ช่วยก็บ่ได้กิน
<laughs> อ่ะ สู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิมีหยังจะวันบ่มีเด้
จักสิเฮ็ดหยังเฮาก็เนาะ
โดย ของหาหลายมื้อได้กินเบิดมื้อน่ะ
แม่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คุมื้อนี้น่ะ ບໍ່ວ່າຊິຫາຊິໄດ້ເກັບດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ກິນ ບໍ່ພໍໄດ້ເກັບ.
ເກັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າ
ໂດຍ ເກັບບໍ່ມີບ່ອນເກັບ.
ພໍໄດ້ແຕ່ກິນໄປກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ຈ່າຍຄອບຄົວນີ້ກໍປານນັ້ນ.
ໂດຍ ລູກຫຼານໄປໂຮງຮຽນ.
ໂຮງຮຽນ.
ມື້ນີ້ຄືມື້ນີ້ກະບໍ່ມີແນວກິນ ກະໃຫ້ເງິນຄົນລະ 3000 ໄປຊື້ຂອງກິນຢູ່ໂຮງຮຽນ.
ໂອ້
ເຂົ້າຫໍ່ໄປແຕ່ເຮືອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດແລ້ວງາມເລີຍເຮືອນແມ່ຕູ້ນີ້ ແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ງາມບໍ່?
ງາມ ງາມ.
ສາທຸ.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີວ່າ.
ຂໍຢູ່ງາມແດ່ຈັກບາດ.
ງາມ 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 ຄັກອີ່ຫຼີ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຢູ່ຈັ່ງຊີ້ຈັກເທື່ອ ຈັກຜູ້ຂ້າຊິເປັນແນວໃດແຫຼະ.
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ກັບ
ໂດຍ
ດີໃຈແລ້ວກໍ
ດີໃຈ
ເອົາຕູ້ມາກໍມັນຂຶ້ນເປີດຟ້ອນແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ຍ
<laughs> ອ້າວ ຫຼັງຈາກເຮົາເຄີຍເມື່ອຍເຄີຍຫຍັງມາແລ້ວເນາະ.
ດີໃຈແລ້ວ.
ດີໃຈເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຫາບຸນຫາຄຸນ ພໍ່ແມ່ຜູ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອຫັ້ນແຫຼ້ວ ຄື
ຄັກໆຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບ່າວເຜີຍ ບ່າວແສນເຮົາຜູ້ມາເປັນສະປອກສະພານ ເຮົາກໍຊິນົບຢູ່ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນນີ້ແຫຼະ. ພໍ່ແມ່ຜູ້ຊ່ອຍມາແຕ່ເມືອງນອກເມືອງນາ ເຮົາກໍນົບຫາບຸນຫາຄຸນເພິ່ນຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ຄືປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວເຜີຍກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ ເພາະວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນວ່າຊິໄປສັ່ງອີ່ຫຍັງກໍແມ່ຕູ້ກີ້ນີ້.
ສັ່ງໄມ້.
ໄມ້ເຊລາບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໃຫ້ເພິ່ນຊ່າງເພິ່ນມາໃສ່ມື້ນີ້ບໍ່ ຄືຈັ່ງໃດເນາະ?
ຈັກເລີຍ.
ໜ້າຊິໃສ່ມື້ນີ້ບໍ່ ຄືໃດ ເພາະວ່າຕ້ອງສັ່ງມາເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ ເພາະວ່າ
ໂດຍ
ລາງເທື່ອໄດ້ໄປທາງອື່ນ ຢ້ານວ່າບໍ່ໄດ້ມາຫັ້ນນະ. ໂດຍ ມັນກໍຕ້ອງສັ່ງມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ໂດຍ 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 ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໄປສັ່ງໄມ້ກໍຢ້ານມັນຄ່ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍດີໃຈນຳແມ່ຕູ້ພັນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາມື້ນີ້ບັດເຫັນໄປຊ່ຳໜຶ່ງ ມາອີກມື້ອື່ນແຮງເກືອບຊິແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າດິນຕົງນີ້ເພິ່ນຕັກອອກມາຈາກບໍ່ຫັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍງາມຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຖືວ່າໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າດີມຸກດີໃຈນຳແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ຕູ້ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ຊິໄດ້ນອນເຮືອນງາມໆຈັກບາດເບິ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຖົ້າມາອາຍຸຊ່ຳນີ້ແລ້ວເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂອ້ ກໍຖືວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນນີ້ເຮັດໄດ້ໄວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂຶ້ນໃສ່ຂາວໃສ່ສີຍົວຮຽບຮ້ອຍ. ມີແຕ່ວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນວ່າໄປສັ່ງ ຊິໄປສັ່ງໄມ້ເຊລາມາໃຫ້ທາງເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນຊິລົງ ພາກັນໄປລົງສັ່ງຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າຢູ່ພຸ້ນນັ້ນເພິ່ນບໍ່ມາສົ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວບຸນເຜີຍກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວບຸນເຜີຍແຕ່ຈົນຈົບຄລິບເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວບຸນເຜີຍກໍຈະໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປຊະກ່ອນແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວບຸນເຜີຍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ บ๊າຍບາຍ ພີ່ນ້ອງ บ๊າຍບາຍ.